สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแก้วโทนี่เปิดใจถึงวันสำคัญพร้อมเคลียร์ดราม่ากระหน่ำช่วงเช้าของวันที่ 11 ธันวาคมกับพิธีมั่นบ่าวสาวเด็กแนวสุดติดอย่างโทนี่รากแก่นกับแก้ว จริญญาต่างอบอวลไปด้วยความรักของคู่บ่าวสาวป้ายแดงและครอบครัวของทั้งสองฝ่ายรวมไปถึงเพื่อนสนิทที่เดินทางมาร่วมเป็นสักขีพยานโดยเจ้าสาวแก้วได้ใส่ชุดไทยสีทองพร้อมกับทรงผมสุดเท่ส่วนเจ้าบ่าวโทนี่รากแก่นมาในชุดไทยโจงกระเบนสีทองโดยบ่าวสาวป้ายแดงโทนี่และแก้วได้เผยว่าเหตุผลที่มาจัดงานไกลถึงเขาใหญ่เป็นเพราะทั้งคู่ชอบความเป็นธรรมชาติและอากาศที่ดียอมรับแอบเขินกันบ้างที่หลังจากนี้จะเรียกสามีภรรยากันอย่างเป็นทางการแล้วหลังจากนี้ทั้งคู่วางแผนว่าอาจจะรับงานในวงการน้อยลงเพราะอยากจะหันไปทำการเกษตรปลูกผักกินเองเนื่องจากตกลงปรงใจกันไว้ว่าจะเป็นมังสวิรัติเลิกกินเนื้อสัตว์เพื่อสุขภาพส่วนเรื่องมีทายาทขอรออีกสักพักเพราะอยากลุยเที่ยวด้วยกันก่อนส่วนแพลนฮันนีมูนตั้งใจจะไปที่กระบี่ซึ่งเดิมถ้าไม่ติดโควิด -19 ตั้งใจจะไปที่อินเดียส่วนเรื่องจดทะเบียนสมรสขอเวลาอีกสักพักตอนนี้ฝ่ายหญิงก็ใช้นามสกุลของตัวเองไปก่อนและในส่วนของงานเลี้ยงฉลองตอนเย็นนั้นเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 เลยผุดไอเดียไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ของตัวเองเพื่อให้ทุกคนได้ร่วมชมภาพและร่วมฉลองไปกับทั้งคู่ส่วนดราม่าภาพพรีเวดดิ้งที่แก้วนำเท้าพาดบนคอนโซลหน้ารถจนชาวเน็ตดราม่าวิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมทั้งคู่ก็บอกว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรมองว่าเป็นการถ่ายแบบและรถก็จอดอยู่นิ่งๆมั่นใจไม่ได้อันตรายและคงไม่ทำอย่างนั้นขณะขับขี่บนถนนจริงๆอย่างแน่นอนขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ